เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ถ้าหากว่ายางของเพื่อนๆเป็นยางตายนึ่งหรือยางหน้าตายอยู่ร้อยต้นน่ะ เพื่อนๆจะสูญเสียเงินอยู่ประมาณปีละครึ่งแสนเลยทีเดียว นะฮะ เนี่ย ถ้าหากว่ายางที่มันออกดีๆแบบสม่ำเสมอ นะครับก็คือกรีดแปดมีดครับมันก็จะได้เต็มกระแป๋งกระแป๋งละหนึ่งกิโลนะครับประมาณแปดมีดนะก็จะเต็มกระแป๋งพอดีค่าเฉลี่ยนะครับค่าเฉลี่ย แล้วตอนนี้ยางกิโลละสามสิบบาท นะฮะ ค่าเฉลี่ยแปดมีดต่อกิโลก็อยู่ประมาณ อ่าค่าเฉลี่ยตีไปอยู่ที่ ต้นละสามบาทนะฮะอยู่ประมาณนี้นะครับก็คือเราใช้เวลากรีดประมาณ สามวินาทีถึงห้าวินาทีครับจากแผลบนลงมาแผลล่างเนี่ย ประมาณห้าวิใช่ไหมครับ แล้ว เวลา เราได้อย่างเงี้ยก็คือเราจะได้ครับน้ำยางอยู่ประมาณขีดกว่าๆฮะก็ตีเป็นเงินอยู่ประมาณสามบาทนั่นเองนะฮะ ถ้าหากว่า ต้นละสามบาทต่อหนึ่งมีดนะครับ ถ้าหากว่าหนึ่งร้อยต้นครับก็คือสามร้อยบาทนะฮะต่อหนึ่งมีด นี่คือ ยางมันตายนึ่งแล้วรายได้เราจะสูญเสียไปตรงนี้นะครับ ครับเวลาเรากรีดยางเนี่ย ถ้าหากว่ายางเราออกดีๆใช่ไหมครับไม่ เป็นยางหน้าตายเนี่ย ต้นหนึ่งเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณต้นละสามบาทต่อหนึ่งมีดนะฮะ เรากรีดอยู่ประมาณแปดมีดเราก็จะขายนะครับก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าบาทนะ ต้นหนึ่งยี่สิบห้าบาท ต่อแปดมีดนะฮะ ถ้าหากว่าร้อยต้น เดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยเราขายอยู่สองรอบนะครับรอบละแปดมีดมันก็ร้อยต้นเนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณ ห้าพัน บาท นะร้อยต้นเนี่ยตกอยู่ประมาณ ห้าพัน บาท ต่อการขายสองครั้งในหนึ่งเดือน นะครับ เราจะสูญเสียรายได้ตรงนี้ไปถ้าหากว่าคิดเป็นปีนะครับปีหนึ่งเนี่ยร้อยต้นถ้ายางเราหน้าตายกรีดไม่ออกเนี่ย มันจะทำให้เราสูญเสียรายได้ถึงปีละ ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวต่อยางหนึ่งร้อยต้นลองคิดดูนะครับว่าเราสูญเสียรายได้มหาศาลขนาดไหนกับยางแค่หนึ่งร้อยต้นที่เป็นยางหน้าตาย นี่แหละครับเพราะฉะนั้น ผมว่าเรามารักษายางหน้าตายหรือยางตายนึ่งเนี่ยครับให้มันหายดีกว่าเพื่อที่จะได้เอาเงินถ้ายางตายนึ่งหนึ่งร้อยต้นเราก็จะได้เงินกลับคืนมาครับประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อปีเลยทีเดียวนะฮะ แล้วสวนยางของเพื่อนๆครับ มียางหน้าตายกี่ต้น ลองไปนับดูนะครับนั่นคือรายได้ที่จะสูญเสียไปกับยางหน้าตาย โอเค คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าวิธีการรักษาอย่างไรก็อย่าลืมติดตามเพจนะครับครูกุ้งสอนแก้ปัญหายางหน้าตาย ทำให้ยางหน้าตายฟื้นคืนชีพ นะครับรับรองว่ามีคำตอบแน่นอนเลยคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีท่านครับ